ข่าวเศร้าอีกแล้ว มะเร็งลำไส้ พรากชีวิตครูเพลงชื่อดัง หลังป่วยนานปี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของครูณพนรรจ์ขวัญประภา ครูเพลงชื่อดังที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆดังๆมากมายให้กับสายัณห์สัญญาขับร้อง เช่น แด่คนชื่อเจี๊ยบ ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ เสียความรู้สึก อกหักซ้ำสอง สาวยโสธร ทั้งรักทั้งแค้น เธอมีของดี เป็นต้นครูณพนรรจ์ขวัญประภาได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของคืนวานนี้ คือวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ท่านอาการทรุดและเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนเมื่อ สี่ วันก่อนที่โรงพยาบาลบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครั้งแรกที่ครูณพนรรจ์ขวัญประภาตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง และได้ผ่าตัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลราวๆสองเดือน เมื่ออาการหายดีแล้วก็ออกมา แต่เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ๆ ตรงที่เคยเป็นแผลก็รู้สึกปวดขึ้นมาตุบๆ คล้ายๆเป็นก้อน เมื่อให้แพทย์ตรวจในช่วงกลางๆเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พบว่าตรงแผลเก่าที่ปวดนั้นเป็นมะเร็งลำไส้ท่านรักษาตามแพทย์แผนใหม่อยู่ระยะหนึ่ง เมื่อทราบว่าต้องทำคีโม ต้องเจ็บปวดและมีคนคอยเฝ้าดูแล ท่านจึงตัดสินใจเปลี่ยนมารักษาด้วยสมุนไพร จนกระทั่งอาการท่านมาทรุดหนัก จนต้องนำส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตลงเมื่อคืนวานนี้ เนื่องจากติดเสาร์อาทิตย์จึงยังเคลื่อนศพไม่ได้ ญาติจะนำศพท่านไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคงคา บางกรวย นนทบุรี และเริ่มสวดพระอภิธรรมในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป
อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงประวัตินักเพลงที่ชื่อนพนรรจ์ขวัญประภาไว้ดังนี้ ณพนรรจ์ขวัญประภามีชื่อจริงว่าสัมพันธ์เรธมินเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล เป็นบุตรของนายไหล นางย่อเรธมิน มีพี่น้องหกคน โดยเขาเป็นคนที่สอง ครอบครัวมีอาชีพทำนา และทำสวนยาง จบการศึกษาชั้นมัธยมปีที่สาม ที่โรงเรียนกำแพงวิทยา อำเภอละงู จังหวัดสตูล หลังจากจบการศึกษาชั้นมศสามแล้ว ก็ไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากทางบ้านยากจน จึงหางานทำเพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัว วันหนึ่ง มโนราคณะอบอวบ ซึ่งเป็นมโนราชื่อดังจากอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาไปทำการแสดงใกล้บ้านในช่วงพักการแสดงมโนรา เขามีวงดนตรีลูกทุ่งแสดงสลับฉาก ด้วยตัวเองมีความสามารถในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเห็นเป็นโอกาสดี จึงไปสมัครเป็นนักร้องประจำคณะ หัวหน้าคณะมโนราเห็นว่าเสียงดี จึงรับไว้เป็นนักร้องตั้งแต่คืนนั้น ร้องเพลงสลับฉากอยู่กับมโนราคณะอบอวบอยู่ปีกว่าๆ ก็ย้ายไปร้องอยู่กับคณะอื่นๆ อีกหลายคณะ เช่นคณะประเสริฐโสพลศิลป์จังหวัดสงขลา คณะพินพันธ์จังหวัดพัทลุง คณะปรีชาสงวนศิลป์จังหวัดตรัง และคณะสุดท้ายคือจันแจ่มฟ้าจากสุราษฎร์ธานี เส้นทางการเป็นนักร้องเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วงดนตรีจิรบุตรของครูรังสรรค์จิรสุขยกวงไปทำการแสดงที่อำเภอละงู หนุ่มสัมพันธ์เรธมินไปสมัครเป็นนักร้องประจำวง ครูรังสรรค์หัวหน้าวงทดสอบเสียงโดยให้ขึ้นร้องโชว์บนเวที เขาร้องเพลงพอหรือยังของสอนคีรีศรีประจวบ พอร้องจบแฟนเพลงปรบมือกึกก้อง ครูรังสรรค์พอใจในน้ำเสียง จึงรับไว้เป็นนักร้องประจำวง โดยบอกให้กลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้าและมาเจอกันเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงเวลานัดเขาก็ไปตามนัดและร่วมเดินสายไปกับวงตั้งแต่นั้น เมื่อเดินทางถึงกรุงเทพครูรังสรรค์ก็ตั้งชื่อให้กับเขาว่าเดือนรุ่งเมืองสตูล อยู่กับวงจิรบุตรได้ไม่นานก็ได้บันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกในเพลงหน้าซื่อใจคดเป็นผลงานการประพันธ์ของอาจารย์พิเศษแสงเพชรโดยครูชาญชัยบัวบางสอนและครูรพีตรีบุภาเป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานให้ ต่อมาก็ได้ร้องเพลงอีกหลายเพลง เช่นเพลงรอพี่ก่อนเถิดน้อง แต่งโดยอาจารย์พิเศษแสงเพชร เพลงมนรักเสียงแคนเมื่อไหร่จะพอทุ่งร้างนางลืมของวินัยแก้วเหนืออสรรักของสรบุตรสัมพันธ์หรือดอยอินทนนท์เอาความโง่เขลาไปเผาเมืองตรังแต่งโดยวัฒนาพรอนันต์ หลังจากออกจากวงจิรบุตรก็ไปอยู่กับวงอื่นอีกหลายวง เช่นวงต๊อกบูมของป๋าต๊อกยุพินแพรทอง เมืองแมนสมยาประเสริฐ และวงสุดท้ายที่ไปอยู่ก็คือวงดนตรีกังวานไพรลูกเพชร ซึ่งในขณะนั้นสายันสัญญาก็ไปร่วมอยู่ด้วย จึงทำให้ได้รู้จักและสนิทสนมกัน ในนิตยสารสยามดารา อาจารย์นพนันท์ให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตช่วงนี้ไว้ดังนี้ สายันมาเจอกับผมที่วงดนตรีกังวานไพรลูกเพชร ผมมาเป็นนักร้องที่วงก่อนอยู่หลายเดือน แล้วสายันก็มาเป็นนักร้องด้วยกันที่วง เขากับผมนอนห้องเดียวกัน ตอนนั้นที่วงกังวานไพรลูกเพชร ห้องหนึ่งนักร้องนอนด้วยกันสองคน คนขนของนอนด้วยกันห้องละสามคน สมัยก่อนวงดนตรีลูกทุ่งรายได้ไม่มาก นอนปั๊มน้ำมันด้วยกันก็มี นอนวัด นอนริมน้ำตก นอนตามข้างทางด้วยกันมาหมดแล้วพอถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากสายันสัญญาดังจากเพลงรักเธอเท่าฟ้า พลัดคู่ ลูกสาวผู้การ และแหม่มปลาร้า ป๋าเล็กและซ้อน้อยอิงคนัน ออกทุนตั้งวงดนตรีให้ หนุ่มสัมพันธ์เรธมินจึงมาอยู่กับวงสายัน โดยเป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลงให้กับวง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้แต่งเพลงให้สายันเป็นการชิมลางสามเพลง คือเพลงสาวยโสธร เพราะฉันโง่สิ รักตกกระป๋อง โดยยังใช้ชื่อในการแต่งว่าเดือนรุ่งเมืองสตูลปรีชาประภาชื่น และอำนวยอำวง ทีมงานสามโคศกเป็นผู้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่านพนันท์ขวัญประภา และช่วยเชียร์เพลงให้ด้วย ต่อมาก็ออกชุดที่สองอีกสองเพลง มีเพลงยิ้มหน่อยของครูชลธีธารทอง และเพลงโชคดีที่รักแต่งเอง พอถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สายันสัญญาแยกทางกับซ้อน้อยและป๋าเล็กอิงคนัน และร้องเพลงของครูชลธีน้อยลง ณพนรรจ์ขวัญประภาจึงมีโอกาสแต่งเพลงป้อนให้สายันร้องอย่างเต็มที่ ซึ่งมีเพลงโด่งดังมากมาย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา เช่นเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ รักจนหลง ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ สายันขายใจ เธอจะอยู่คอยใคร เธอมีของดี ยืนใจลอยคอยแฟน เป็นต้น ปี สองพัน พันห้าร้อยยี่สิบสาม มีเพลงอกหักซ้ำสอง อกหักซ้ำสาม อยู่กับความผิดหวัง อยากกินเนื้อคนใจดำ ขวัญใจคนเดิม ซึ่งเพลงขวัญใจคนเดิมเป็นเพลงที่สายัณชอบมาก จนนำไปเป็นสโลแกนของตัวเองว่าสายัณสัญญา ขวัญใจคนเดิม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีเพลงเบื่อการรอคอย คนหัวใจเดิม เสียความรู้สึกพบกันชาติหน้าบ่ายๆและเพลงอื่นอีกหลายเพลง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผิดใจกับสายัณจึงออกไปร้องเพลงประจำอยู่ที่ธนบุรีคาเฟ่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตั้งวงดนตรีขึ้นเป็นของตัวเอง ถึงแม้จะเป็นวงเล็กๆ แต่ก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้เป็นหัวหน้าวง ในปีนี้เขาแต่งเพลงร้องเพลงบันทึกเสียงอีก สองสาม เพลง ส่วนมากจะมีเนื้อหาระบายความในใจที่มีต่อเพื่อนรักคือสายัณสัญญา เช่นเพลงหมดความรู้สึกขอความรักคืน ช้ำรักจากสายัณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คืนดีกับสายัณสัญญากลับไปร่วมงานกันใหม่ แต่งเพลงชุดวอนหาคู่ ซึ่งมีคุณดำรงพุทธตาลเข้ามาร่วมงานด้วย ในชุดนี้มีเพลงหลบเลียแผลใจ รักขมกว่ายาเป็นเพลงดัง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ระหองระแหงกับสายัณสัญญาอีกครั้ง จึงกลับไปอยู่ธนบุรีคาเฟ่ และหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่นภาลัยคาเฟ่ในปีเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ชวนชัยฉิมพะวงศ์ก็ชักชวนไปบริหารวงดนตรีเอกชัยฉิมพะวงศ์แล้วก็ไปช่วยฟอร์มวงให้กับเย็นจิตพรเทวีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กลับไปอยู่บ้านแต่งเพลงให้นักร้องทั่วไป และยังทำหน้าที่บริหารห้องอาหารหลายแห่ง เช่นทองคาเฟ่ ปากซอยจรัญยี่สิบ หมอนทองคาเฟ่ แถวบางกรวย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เข้ารับการศึกษาเพิ่มเติมที่สถาบันราชภัฏธนบุรี จบปริญญาตรีสาขาศิลปศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ณพนรรจ์ขวัญประภาแต่งเพลงร้องเอง และแต่งให้นักร้องอื่นร้องรวมกันแล้วประมาณพันกว่าเพลง รางวัลเกียรติยศที่ได้รับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในเพลงอยู่กับความผิดหวัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น สาขาวรรณศิลป์ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มอบโดยพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับโล่เกียรติยศงานวันกตัญญูครูเพลงครั้งที่หนึ่ง จัดโดยสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของครูณพนรรจ์ขวัญประภา Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงขอบคุณมากครับ